สวัสดีครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ วันนี้ทุกคนตื่นมานะครับก็คงเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างนะครับนั่นคือตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ วันนี้ถือว่าสูงที่สุดนะครับ 15,000 แล้วก็คนเสียชีวิตประมาณ100ต้นๆนะครับ ทำให้ผมได้มามองว่า มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะบางที สถานการณ์โควิดรอบนี้เป็นรอบที่4แล้วครับ รอบที่4แน่นอน ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ แน่นอนใครที่ผ่านวิกฤตมา รอบ1รอบ2รอบ3รอบ4นี้ก็ บางทีก็ประคองตัวไม่ค่อยได้นะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับก็ ตั้งแต่ รอบแรกละผมทำธุรกิจออฟไลน์มานะผมจะคุยให้ฟังนะคือผมทำรถยนต์มานะครับ ตอนนั้นทำรถยนต์ ทำมอเตอร์ไซค์ แล้วก่อนทำมอเตอร์ไซค์คือทำของเก่าของเก่านี่ต้อง เลิกโดยเด็ดขาดถึงแม้รายได้จะได้แต่มันโคตรเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีคนช่วย และอย่างตอนนั้นเราทำงานประจำด้วยเราทำเพราะวันเสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้ ไม่มีคนแยกไม่มีแต่รายได้มันค่อนข้างสวยงามแต่วันนี้ถูก disruption นะครับของเก่า ก็เลยทำให้อาชีพนี้คนทำน้อยลงครับ รถยนต์ เมื่อประมาณไม่กี่ปีประมาณย้อนหลังไปสัก3 ปีเลยพวกนี้ เชื่อไหมว่า ตอนนั้นถ้าผมมาทำ อะไรนะแลกเปลี่ยนเนี่ยปาร์ตี้สบายนะครับผมบอกให้ ตอนนั้นรถยนต์ ผมมองไม่เห็นอนาคตนะครับ รู้แต่ว่ามันได้ตังค์แต่มองยาวๆไปเนี่ยโอ้โหความชิบหายกำลังเกิดขึ้นครับ คือเราไม่ทันเกมอ่ะสุดท้ายมาผมเอาเงินไปลงประมาณ 500,000 หมดเกลี้ยงเลยครับ สำหรับรถยนต์ นะครับ แล้วก็อีกตัวคือมอเตอร์ไซค์นี่ผมทำมา ประมาณสักปีเลย คือมันผมขี้เกียจตอบคนอ่ะ คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะเป็นลูกค้าที่ มีรายได้น้อยอ่ะ อยากได้ของถูกใช่ป่ะ แล้วก็มาต่ออะไรจิ๊กจ๊กจิ๊กจ๊กกำไรมันแทบจะไม่มีนะได้สัก สูงสุดได้ประมาณคันนี้ 3,000 นี่ก็ถือว่าโอแล้วนะ ส่วนมากก็มาต่อจุ๊กจุ๊กจิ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 ๊กบางทีก็ได้ประมาณ 400-500 คนก็ต่อผมก็เลยรำคาญผมก็เลยเลิกไปเลยมอเตอร์ไซค์ถามว่าปัจจุบันยังทำได้ไหมครับทำได้นะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย รายได้ก็ ดีครับเพื่อนผมก็ยังทำอยู่นะครับ ทำอยู่ทุกวันนี้ครับ เช่นในท่ามกลางความไม่แน่นอนเนี่ยผมมาพิจารณาดูแล้วว่า ไม่มีธุรกิจไหนที่ มันจะ ช่วยให้เรา สามารถที่จะ ไปได้แล้วก็แบบยั่งยืนถึงแม้มันจะอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ว่ามันสามารถไปได้ผมมองแล้วมันมีออนไลน์ ครับ ที่ไปได้นะครับ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า มันอยู่บนอากาศหมดละ นะครับวันนี้ผมจะมาให้3วิชาคุณนะครับ คุณฟังให้ดีนะครับวันนี้ผมจะมาให้3วิชาคุณที่ คุณจะอยู่รอดยังไงในยุคโควิดผมไม่รู้ว่ามันจะมากี่รอบไม่รู้นะครับ มันจะมากี่รอบเราก็ไม่รู้ว่านี่ ตอนแรกเราคิดว่ารอบแรกมันจบไปแล้วอันนี้รอบที่4ละ ผมก็เจอ อย่างที่เรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วกลัว ไปไหนไม่ได้เลย เจอโรคระบาดเข้ามากันหน่ำโอ้โหเอาเงินไปลงเกือบประมาณ กี่แสนนะลูก <coughs> นิ่งสนิทเลยครับถ้าเป็นแลกเปลี่ยนนี้ยัง ชิวชิวชิวสบายเลยครับนะผมมาให้คุณ3วิชาที่ คุณจะอยู่รอดในยุคนี้นะครับคุณฟังให้ดีนะครับ แล้วผม สอนลูกศิษย์ผมไปหลายคนแล้วแล้วก็เห็นหลายคน เอาตัวรอดไปค่อนข้างดีนะครับ วิชาแรกนะครับที่ผมจะให้คุณใน ยุค เอาตัวรอดในยุคโควิดเนี่ย วิชาแรกที่คุณต้องเรียนคือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศครับ อันนี้คุณต้องเรียนเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินก้อนสักอันนึงนะ แน่นอนถ้าคุณไม่เอาเงินไปปลูกหรือว่าไป ทำให้มันเพิ่มมูลค่านะมันจะเสื่อมค่าลงอ่ะ มันคลิปแล้วที่ผมบอกว่าคุณจะเจอเงินเฟ้อเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทด เข้ามา กระหน่ำเงินคุณอ่ะ มันทำให้ค่าวันนี้คุณมีแสนหนึ่ง ตัวเลขบอกแสนแต่จริงๆค่ามันอาจจะ 90,000 ก็ได้ ใครจะไปรู้วะ ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแปลงเงินอ่ะ เป็น เงินสกุลต่างประเทศอ่ะแล้วผมบอกให้ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยจัดการโควิดได้ค่อนข้างที่จะดี คุณมาดูสถิติย้อนหลังนี่ครับ ปีแล้วค่าเงิน ไม่ได้มาร่วงเยอะถึงขนาดนี้นะครับ คุณมาดูนี่ราคาแอปนะครับ ใกล้จะ33แล้ว US นะครับ ใกล้33แล้ว ยูโร38กว่าแล้ว มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะครับ ซื้อ ยูโรตอนนั้นมาใหม่ๆเลยนะเรียนใหม่ ซิ่งๆเลย ไปซื้อยูโร35คุณคิดดูเงินแสนหนึ่งนะ ได้ 7-8 พันนะครับ เงินแสนได้ 7-8 พันถ้าคุณไปฝากเนี่ย เงินแสนเนี่ย 500คุณจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ แต่นี่มันคือการเพิ่มมูลค่าเงินของคุณขึ้น คือเงินเฟ้อคุณไม่ถูกโจมตีไง คือไม่ใช่คุณไม่ถูกโจมตีด้วยเงินเฟ้อ เงินคุณมันก็เพิ่มคุณค่าขึ้นพอคุณไปได้จาก100,000คุณได้มา178,000เนี่ย โอ้โอเคป่ะหลายคนไลน์มาหาผมอะ โอ้ happy หลายคนไปซื้อเงินอะไรนะ เงินนอร์เวย์เงินสวีเดนน่ะ ถ้าหลังที่โควิดมันกระหน่ำรอบ3รอบ4มาเนี่ย ทำกำไรหมดนะครับ ทำกำไรหมดนะครับแต่แล้วลอก2แล้วลอกแรกที่ปีแล้วเนี่ย บาทมันยังแข็งอ่ะแต่วันนี้ อ่อนลงชิบหายเลย เขาเลยผมแนะนำลูกศิษย์ผมไป34ซื้อฟรังก์สวิสอ่ะ ก็ยังได้กำไร ผมไปซื้อก็ยังได้กำไรอ่ะ34 จุด เท่าไหร่ 34.75ก็ยังได้กำไร 34.75วันนี้เป็น3570ละคนที่ดูมันขึ้นไป ก็ยังได้กำไรฮะ เพราะฉะนั้นเงินที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณแปลงไปซะ แค่นั้นเอง ขอเพียงคุณมีข้อมูลแค่นั้นเอง ผมบอกคนหลายๆคนว่าสกุลถ้าคุณมีเงินไม่เยอะสักหมื่นสองหมื่นเนี่ย คุณดักได้นี่ คุยเมื่อวานไปคลิปแก๊ปมันแค่10-20 สตางค์เองขอคุณมีข้อมูลย้อนหลังเนี่ย หลายคนก็โอ้ยพอผม <laughs> มาถามผมพอบอกราคาไปอ๋อ กลัวราคาหลักร้อย คุณไปซื้อเบียร์ลังเท่าไหร่แปดก็500-600แหละอันนี้หากินได้ชั่วชีวิตอ่ะ ขึ้นลงก็ไปซื้อขึ้นก็ไปขายแค่นั้นเองคุณรอจังหวะเหมือนทองอ่ะ วันนี้ ยิ้ม28,000แล้วช่วงก่อนลงคนที่ซื้อทองก็กำไร1,000-2,000ละ ช่วงที่ผ่านมา ฉะนั้นแลกเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ลงทุนขนาดทองที่บาทนึง20,000กว่าอันนี้คุณมีเงินหมื่นเนี่ยคุณไปซื้อเงินที่มีสกุลสัก 3-4 บาท ยังไงก็มีกำไร ยังมีก็มีกำไรนะครับผมบอกให้เงื่อนไขช่วงนี้คือโควิดจะเป็นตัวกำหนด การเมืองเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวงนะยิ่งประเทศไทยถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยตัวเลขพุ่งเนี่ย ผมบอกให้ คุณจะมองวิกฤตให้เกิดโอกาส นะครับ มองวิกฤตให้เกิดโอกาสเลยถ้าแก้ได้เนี่ยเงินบาทมันจะแข็ง เพราะว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นมันกิจการเปิดธุรกิจแต่เมื่อใดที่แก้ไม่ได้พวกมีการล็อกดาวน์มันจะร่วงลง ร่วงลงคุณไม่เชื่อคุณลองไปจดค่าเงินดูได้หรือไม่เอาข้อมูลไปดูได้ คุณจะเห็นเลยมันร่วงลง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  เดี๋ยวคุณดูยูโรเลย ถ้าแก้ไม่ได้มันจะทะลุ40แล้วครับ นะครับวิชาแรกผมบอกคุณไปแล้วนะแลกเปลี่ยนในต่างประเทศวิชาที่2ที่ผมจะบอกคุณคือ YouTube วันนี้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ คุณทำ YouTube สิครับ คุณมีความรู้มีความสามารถอะไรอะ สมองคนเนี่ย ต่อให้เป็นอีลอน มัสก์หรือนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกยังสร้างไม่ได้นะครับผมบอกให้ ยังสร้างไม่ได้เลยเอาหมอทั่วโลกหรืออะไรมาสร้างหัวสมองมนุษย์สร้างไม่ได้ เพราะมนุษย์มีอารมณ์มี emotion อะไรทั้งหลายทั้งปวงเช่นสิ่งที่คุณเติบโตมาทั้งหมดเนี่ย ผมอยากให้คุณได้ถ่ายทอดลงไปสู่วิดีโอ นั่นคือ YouTube คุณทำไปแม้แต่คนที่ ตกเบ็ด เอามาลง YouTube โอ้โหได้เงินเยอะแยะไปนะครับ ถ้าสมมติคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุนัขเรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องเป็ดเนี่ยคุณมาลงอ่ะ แล้วคุณมี product อะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ได้ขาย ใช่ป่ะพอคุณ ลงไปปุ๊บคนติดตามคุณชอบคุณคุณมีอะไรดีๆเนี่ยเขาก็ซื้อคุณ คุณได้เงินจาก ของที่คุณมีแล้วคุณยังมีรายได้จาก YouTube ด้วย แล้วถ้าเกิดว่า คลิปของคุณน่ะ มีคนดูเยอะน่ะสปอนเซอร์ก็เข้ามาหา คุณอีกอ่ะ คุณก็มีรายได้เข้ามาหลายๆทางแล้ว ใช่ป่ะคุณจะเห็นหลายๆคนมาทำอ่ะดาราหลายๆคนที่มาทำช่องอ่ะ คุณดูอะสปอนเซอร์อะไรเข้ามาแล้วก็มี product ของตัวเองบ้างอะไรบ้างมาเสนอมาก็เกิดรายได้ขึ้นมาเช่นพอดาราเหล่านี้มาทำปุ๊บ เขาไม่ต้องง้อค่ายแล้ว ค่ายนั้นค่ายนี่ค่ายนี่จ้างไม่จ้างไม่รู้แต่เขามีช่องเป็นตัวของเขาเอง ผมอยากแบ่งปันคุณรู้จัก <coughs> ดาราคนหนึ่งปะ <coughs> ที่ ฮ่องกงอ่ะคือ เฉินหลงอ่ะคุณรู้เปล่าทำไมเฉินหลงมันอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ในขณะที่พระเอกคนอื่นเนี่ย ล่วงอะไรหมดเลยเพราะเฉินหลงผลิตเองกำกับเองแสดงเอง ทำให้เขาอยู่ได้ นะครับเช่นเดียวกับคุณก็เหมือนกันวันนี้คุณมีเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือ YouTube นะครับถ้าคุณใช้ keyword ให้เป็นอย่างเลี้ยงปลาอะไรพวกเนี้ย คุณก็ใส่เลี้ยงปลาปลาดุกปลาอะไรเลี้ยงกุ้งอะไร คุณมีความรู้อะไรคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรเข้าไป คุณมาทำ ไม่อาจจะมีคนดูแต่ผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่ง พอคอนเทนต์คุณดีหรือคุณภาพคุณดีเดี๋ยวมีคนแชร์ออกไป เดี๋ยวเกิดคนมาติดตามคุณ ใหม่ๆมันอาจจะยากหน่อยแต่ผมเชื่อเลยว่า ยังไงมันก็ไปได้หรือถ้าใครคิดจะ ไปทางลัด คุณดูคลิปผมที่ว่าแปลงคลิปนะ คลิปมูลค่า1 ล้านบาทไปดูย้อนหลังก็ได้ว่าผมสอนแปลงคลิปไงเอาคลิปฝรั่งมาที่มันวิวเยอะมาแปลงขึ้นนั่นแต่มันต้องอยู่ใน passion ของคุณ นะ passion ของคุณที่ชอบม้าชอบหมูชอบหมาชอบวัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาตามเพราะโลกเนี่ย มีคนที่คิดเหมือนคุณก็มีเยอะนะครับ ใช่ป่ะเหมือนผมมาทำแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็มี concept คนที่ ชอบแลกเปลี่ยนกับผมก็เยอะ นะครับฉะนั้นคุณอาจจะ ชอบเกี่ยวกับบ้านชอบเกี่ยวกับอะไรคุณทำไป พอคุณทำด้วยใจด้วยหัวใจด้วย passion น่ะ คนตามคุณเหมือนคุณเคยดูหนังเรื่อง Forrest Gump ไหมครับ Forrest Gump ตอนที่ไปตามหาภรรยา วิ่ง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 เดี๋ยวนะมีคนตามมีสปอนเซอร์อะไรมาตามน่ะนั่นน่ะภาพแบบนั้นน่ะ ตาม Forrest Gump แบบนั้นน่ะเช่นวันนี้ YouTube คือโอกาสนะครับ เป็นเครื่องมือฟรี ที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยแต่วันนี้แต่ถ้า Facebook อ่ะคุณต้องจ่ายตังค์ ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์ มันไม่มีใคร เข้ามาหาคุณ นะครับ Facebook คือYouTube คือโอกาสที่ดีนะครับ โอกาสที่ดีมาก แต่ว่า Facebook เนี่ย คุณต้องรู้เทคนิควิธีการคือถ้าคุณจะเติบโตคุณต้องทำให้คนแชร์คุณให้ได้ นะครับแต่ผมแนะนำคุณคือ YouTube เริ่มต้นอ่ะ คุณจะไปได้ดีเลยผมบอกให้แค่คุณเล่น keyword ให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ วิชาสอง YouTube อันเนี้ย เป็นวิชาที่ คุณต้องเรียนรู้ พอคุณมีช่องมาแล้ว คุณจะสบายละ ต่อไปธุรกิจคุณอยู่บน YouTube แล้ว คุณก็ หลั่นล้าก็ได้ นะครับอ่ะต่อไปข้อ3วิชาข้อ3เมื่อกี้แลกเปลี่ยน YouTube วิชาที่3ที่ผมสอนนั่นคือขงเบ้ง ขงเบ้งนี้มีหลายคนมาถามว่ามันคือวิชาอะไร ผมตอบคุณง่ายคือการ โน้มน้าวใจคนให้มาเชื่อคุณ โน้มน้าวใจคนให้เอาตังค์มาให้คุณ ก็คือพูดง่ายคือเป็นจิตวิทยานั่นเอง เช่นเมื่อคุณทำช่องทำออนไลน์แล้วคุณต้องมีกลยุทธ์และมียุทธศาสตร์ด้วย นะครับ ผมไม่บอกว่ารู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะครับถ้าวันนี้ คุณ ทำช่อง YouTube คุณไม่รู้พฤติกรรมของคนไม่รู้จุดบอดจุดอ่อนของคนเนี่ย คุณก็จะเหมือนตาบอดคลำช้างอ่ะ มันจะช้า ผมเคยทำมาแล้วมันช้ามันไม่มีใครมาสอนมันไม่มีโค้ชไม่มี mentor อะไรมาสอนแต่ถ้าคุณเรียนรู้ขงเบ้งเนี่ย คุณก็จะเข้าใจมนุษย์เลยว่า มนุษย์มีจุดบอดอันนี้มีจุดอันเนี้ย มีจุดที่ไหนที่คุณจะสามารถที่จะดึงออกมาได้ นะครับคุณเอาเงินมนุษย์เนี่ย ไม่ได้ยากนะครับผมบอกให้ ผมฟังให้ดีนะครับคุณเอาเงินมนุษย์เนี่ยไม่ได้ยาก เดี๋ยวพอคุณเรียนขงเบ้งจบเนี่ยผมการันตีเลยว่าคุณจะมองเห็นเลย ว่าคุณจะเอาเงินคนยังไง คุณจะเห็นโค้ชครูอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในตลาดนี่ว่า เขาเอาเงินคนยังไง คุณจะเข้าใจเพราะว่ามันจะเป็นจิตวิทยาในการดึงเงินออกจากกระเป๋าคน ดึงมาอย่างนี้งี้นะครับ ถึงแม้คุณเรียนไปแล้วคุณไม่ทำแต่มันจะมีประโยชน์สำหรับคุณมาก นะครับมันจะมีประโยชน์สำหรับคุณมากคุณจะไม่เสียเงินเป็นแสนเลยผมบอกให้ คุณจะไม่เสียเงินเป็นล้านเพราะคุณรู้เลยว่าคนนี้มารูปแบบไหนมาทำยังไง นะครับคุณสังเกตมีเคสหนึ่งอะที่ผมสอนไว้ใน ขงเบ้ง ทำไมผู้หญิงยอมแต่งงานกับผู้ชายในวันเดียว คุณคิดดูว่ามันเพราะอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะ มันมีปัจจัยนะครับ ที่ทำให้คนตัดสินใจในชั่วพริบตาเดียว นะครับ ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับแต่เป็นเรื่องบางสิ่งบางอย่าง นะครับ แม้แต่ หลายคนที่พลาดเสียเงินไปเนี่ย ให้กับ คนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไร เฮ้ยยกตัวอย่างนะปัจจัยที่ทำให้คนเสียเงิน มากที่สุดคือเรื่องของทัส นะครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจ อันนี้สำคัญมากเลยครับที่ คุณต้องเรียนรู้ เพราะเรื่องทัสเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อยๆสร้าง ใช่ไหมครับไม่มีใครเอาเงินแสนเงินล้านคุณภายในวันเดียวหรอก เหมือนผู้ชายอะ ปั้มผู้หญิงในวันเดียวเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้ ทุกอย่างเกิดจากการสร้างทัส สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนกัน วันนี้คุณจะเห็นคลิปอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ เกิดจากการสร้างทัส ความไว้เนื้อเชื่อใจ เช่นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แล้วทัสแล้วยังไม่พอ ถึงเวลานั้นถ้าเขาจะเอาอะไรจากคนนะ เขาจะใส่ tension ไป อันนี้ผมบอกความลับให้คุณครับ tension ก็คือความเครียดนั่นเอง ความเครียดคุณจะเปลี่ยนคนได้นะครับ นี่คือกุญแจดอกที่สำคัญที่ ผมเฉลยในขงเบ้งนะครับคือ tension คือกุญแจที่ไขเอาเงินมนุษย์ จากหัวสมองของมนุษย์ไปได้ นะครับแต่มันท้าทายมากใครที่เรียนไปถึง tension บทที่11นะ โอ้โหผมบอกให้ สนุกมาก เพราะว่า tension เนี่ยคุณดูเคยดูหนังเรื่องโจ๊กเกอร์ไหมครับ โจ๊กเกอร์นั่นแหละ ตอนแรกโจ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ทำอะไรแต่พอถูก tension ใส่ไปเยอะ มันจะเปลี่ยน value คนนะครับเปลี่ยนคุณค่าสมมติคุณเป็นคนดีคน เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี แต่พอถึงเวลาสถานการณ์บีบคั้น <coughs> คุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งครับ เพราะเกิดจาก tension ความเครียดที่เข้ามาในชีวิตคุณ นะ สมมติคุณไปเห็นรถเบนซ์เนี่ย เห็นบ้านสวยๆคุณเกิด ความเครียด ถ้าภาษาทางพุทธเกิดทุกข์ นั่นแหละอยากได้อยากได้อยากได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ คนจำนวนมาก จะเสียเงินก็เพราะสิ่งเหล่านี้ นะครับแม้แต่ ผู้หญิงที่ขายบริการ ถ้าคุณไปสัมภาษณ์จริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ แต่เป็นเรื่องของ สิ่งที่อยู่ข้างใน ต้องการการยอมรับ ต้องมีบาดแผลอะไรในชีวิต นะครับ หลายๆอย่าง ฉะนั้น ขงเบ้งจึงสำคัญสำหรับยุคนี้ แล้วผมบอกเลยว่า3วิชาเนี่ยผมสอนลูกศิษย์มาเนี่ย ไปใช้ได้ผลหมดนะครับ ไปใช้ได้ผลหมดแล้วเอาตัวรอดได้เนี่ยผมใช้3วิชาเนี่ยตั้งแต่ปีไหนผมยังอยู่ได้ผมยังเอาตัวรอดมาได้ครับ แล้วหลายคนที่เรียนไปเนี่ย คุณเรียนไปหนึ่งเนี่ยไปขยายเป็น10เป็น20ก็ได้ ไปขยายไปเช่นการเรียนคือการลงทุน นะครับ การเรียนคือการลงทุนเหมือนกับผมไปเรียนเนี่ยผมไปเรียนจากครูคนนั้นมา เรียนมา10ผมก็เอามาขยายไว้เป็นร้อย นะครับ เช่น ผมฝากคุณไว้นะครับ3วิชาเนี่ย มันช่วยคุณเอาตัวรอดในยุคโควิดวันนี้มันจะมารอบที่10หรือว่ายังไงก็ตามนะครับเพราะผมเป็นตัวอย่างให้คุณละ เลี้ยงวัวก็เอาไม่รอดแล้ว รถยนต์ก็ไปไม่รอดนะครับ ของเก่าก็ไปไม่รอดแล้ว มี3ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมี YouTube มีแลกเปลี่ยนและมีขงเบ้งเนี่ย คุณสนใจ คุณมาเรียนเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้คิดคุณแพงครับแต่คุณจะไปขยายคุณจะเห็นโอกาสดีๆอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างมหาศาลนะครับ โอเคนะครับผมใครสนใจคุณทักมา3วิชานี้รับรอง คุณ คุณได้ความคุ้มค่าไปแน่นอน อย่างผมให้คุณ 1000% เลยก็แล้วกันนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ